การพยายามที่จะใช้สิทธิในฐานะของประชาชนคนไทยเพื่อที่จะถกเถียงในประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจและเป็นประเด็นที่กระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเป็นการพูดคุยกันบนเจตนาและก็ความคิดในเชิงของความบริสุทธิ์ใจที่จะให้สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนคนไทยอยู่ร่วมกันได้นะครับในพื้นที่ของความเสมอกันความเท่าเทียมกันในเรื่องของสิทธิของความเป็นมนุษย์และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เพราะงั้น หน่วยงานความมั่นคงที่มาร่วมฟังอยู่ด้วยนะก็โปรดกรุณาทราบเจตนารมณ์ของพวกเรานะครับว่าเราต้องการที่จะอยู่กันด้วยความ สุขแล้วก็เป็นการอยู่ร่วมกันบนท่ามกลางของความ คิดและสิทธิเสรีภาพของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนะครับก็ ขอยกยกคำพูดของทางแถลงการนั้นมาอีกทีนะผมยังคงประทับใจอยู่นะครับว่าการอ้างสถาบันเพื่อการมุ่งร้ายผู้อื่นหรือการกดทับข่มขู่ผู้อื่นภายใต้หน้ากากของความจงรักภักดีและข้อกล่าวหากระด้างกระเดื่องต่อแผ่นดินจะต้องไม่ได้รับการยำเกรงนับจากนี้ไปนะครับจบเพียงแค่นี้ขอบพระคุณครับ
ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้ดำเนินรายการแล้วก็วิทยากรทุกท่านนะคะซึ่งวันนี้ครบรถจริงๆใช่ไหมคะ ถือว่าครบไหม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกจากทีมผู้จัดนะคะก็จะเชิญน้องในฐานะที่ กล้าหาญชาญชัยที่จะมาพูดถึงเรื่อง การศึกการมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ในระบบการศึกษาเป็นผู้มอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องนะคะ อย่างน้อยๆเวทีของพวกเราก็มีเยาวชนนะคะก็ขอบคุณนะคะวิทยากรทุกท่านปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเรามีเวทีวัฒนธรรมต่อด้านบนนะคะก็จะมีกวีมีดนตรีนะคะซึ่งจะเป็นเวทีอยู่ข้างบน คราวนี้เนี่ยมีคนเขามอบชุดยาสีฟันแปรงสีฟันให้เผื่อวิทยากรท่านใดจะต้องเดินทางไปฮ่องกง
ฮ่องกงฮ่องกง
อันนี้ผู้จัดไม่เกี่ยวนะคะ นะคะก็เป็นของที่ระลึกที่พี่น้องเราตั้งใจนำมาให้นะคะก็เดี๋ยววันจันทร์นี้นะคะถ้าใครว่างนะคะจะมีการเยี่ยมพี่น้องเราที่ติดคุกจำนวนสี่สิบเก้าคนโดยใช้กิจกรรมว่าของขวัญสีแดงจากเพื่อนสีแดงนะคะเป็นการรวมเงินกันนะคะเพื่อซื้อของขวัญให้กับพี่น้องเราที่ถูกคุมขังในเรือนจำชุดละสามร้อยบาทนะคะให้ให้ทั้งหมดสี่สิบเก้าคนเราเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดจะไปนะคะเราจะมีเพื่อนๆคอยบอกว่าจะเยี่ยมใครช่วงไหนเวลาไหนได้บ้างนะคะถ้าใครว่างก็ขอเชิญนะคะวันจันทร์แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีเวทีของราษฎรเปิดปราศัยแล้วก็มีกวีมีดนตรีเล็กๆอยู่ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะตั้งแต่สี่โมงครึ่งตอนเย็นเป็นต้นไปแล้วก็ วันที่ สิบสอง สิบสาม จะมีแรลลี่นะคะจากกรุงเทพไปที่บ้านวัดวรยางกูลที่กาญจนบุรีนะคะถ้าหากว่าใครสนใจในรายละเอียดเรามีใบปลิวแจกด้านหน้านะคะสำหรับการจัดเสวนาในวันนี้นะคะในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองถึงเวลาคืนความเป็นธรรมให้ผู้ถูกกล่าวหาก็ขอจบเวทีการเสวนาในครั้งนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนและขอบคุณวิทยากรอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วถ้าหากว่าใครยังรู้สึกว่ากระเป๋าหนักๆมีเงินเหลือจะหยอดกล่องบริจาคช่วยให้เราได้ทำกิจกรรมต่อเราก็ยินดีนะคะอันนี้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง นะด้าน